น้องเคยได้ยินเรื่องราวของเรือผีสิง Flying Dutchman ไหมคะ เคยมีบันทึกเอาไว้เกี่ยวกับเรือผีสิง Flying Dutchman เมื่อประมาณปลายศตวรรษที่ 17 ค่ะ ได้มีการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบริเวณแหลมกู๊ดโฮปซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือระหว่างยุโรปไปสู่เอเชียค่ะ กัปตันของเรือ Flying Dutchman ชื่อว่า Hendrik van der Decken หรือเป็นที่รู้จักกันในนามของ The Dutchman เขาและลูกเรือได้เดินทางจากประเทศเนเธอร์แลนด์ไปที่ประเทศอินเดีย เพื่อที่จะซื้อพวกเครื่องเทศ ผ้าและด้ายเพื่อจะนำกลับมาขายค่ะ แต่ในระหว่างที่เดินเรือนั้นก็เจอพายุและคลื่นลมแรง แต่พวกเขาก็สามารถเดินทางไปได้จนถึงอินเดีย หลังจากที่ซื้อของเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำการซ่อมแซมเรือค่ะ จนปีคริสต์ศักราช 1641 ก็ตัดสินใจเดินทางไปสู่อัมสเตอร์ดัมในระหว่างที่อ้อมผ่านแหลมกู๊ดโฮปกัปตันและลูกเรือก็ต้องเจอกับพายุลูกใหญ่เข้าค่ะ แต่ไม่รู้ว่าด้วยความมึนเมาในสุราของกัปตัน หรือเป็นเพราะว่าความโมโหของกัปตัน ลูกเรือพยายามขอให้กัปตันกลับไปยังทางเดิมเพื่อตั้งหลักใหม่ แต่กัปตันไม่ฟังค่ะ ยังคงให้ลูกเรือเดินหน้าสู่พายุใหญ่ จนทำให้เรือลำนั้นจมลงก้นบึ้งของทะเลและกลายเป็นตำนานของ Flying Dutchman ว่ากันว่า Flying Dutchman คือเรือที่จะต้องล่องอยู่บนมหาสมุทรแบบไม่ได้หยุดพัก ชั่วกับชั่วกันเจอกับคลื่นลมและพายุอยู่อย่างนั้นตลอดไป เพราะนี่คือคำสาปค่ะและที่กัปตันและลูกเรือต้องเจอคำสาปแบบนี้ก็เพราะว่ากัปตันนั้นไม่ยอมสยบต่อความโกรธของพระเจ้าที่แสดงออกมาในรูปแบบของคลื่นและพายุค่ะ แต่กลับท้าทายและก็ยังสูบไปไม่ยอมสนใจต่อเสียงของคลื่นลมและความโกรธของพระเจ้า จึงทำให้ถูกสาปกลายเป็นเรือผีสิงค่ะ ในบันทึกยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเจ้าชายจอร์จที่กำลังเดินทางอยู่ละแวกออสเตรเลียค่ะ ในขณะที่กำลังล่องเรืออยู่นั้น ลูกเรือก็บอกว่าพบกับเรือ Flying Dutchman ตอนตีสี่โดยเป็นเรือที่มีแสงสีแดงค่ะ ทันใดนั้นเรือลำนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปที่เรือ Flying Dutchman เพื่อจะดูว่าคือเรืออะไร แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบเรืออะไรเลยค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ได้ไม่นาน ลูกเรือที่พบเห็นเรือ Flying Dutchman ก็ตกขื่อของเรือและเสียชีวิตค่ะทำให้ตำนานของ Flying Dutchman ก็เป็นตำนานที่น่าขนลุกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีคนที่พบเห็นเรือ Flying Dutchman เกิดขึ้นเรื่อยๆ กลางมหาสมุทรค่ะ แต่ก็มีคำอธิบายออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าจริงๆ อาจจะเป็นเพียงแค่ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าทฤษฎีฟาทามอร์กานาค่ะ ทฤษฎีนี้เป็นเรื่องราวของการหักเหของแสงในอุณหภูมิที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งทะเลนั้นก็ถือได้ว่าเป็นบริเวณที่สามารถทำให้เกิดทฤษฎีนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้น Flying Dutchman ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นเรือผีสิงจริง ๆ แล้วก็อาจจะเป็นแค่เรือธรรมดาธรรมดาที่ล่องอยู่ในมหาสมุทรก็ได้ค่ะ แต่พอเกิดปรากฏการณ์ฟาท่ามอร์กาน่านะคะ เลยทำให้เรือลำนั้นหายไป แล้วน้องๆคิดว่าในโลกใบนี้มีเรือผีสิงจริงไหมคะ?